มีน้อยให้ตามน้อย มีปานกลางให้ตามปานกลาง มีมากก็ให้ตามมาก ท่านจงกิน ท่านจงทาน จงใช้สอยบริโภค จงก้าวสู่เส้นทางแห่งอริยชน ท่านจะเป็นผู้ชนะโลกทั้งสอง หลังจากนั้นยังสอนวิธีใช้อีก ได้มาแล้วพึงใช้สอยอย่างนี้ เลี้ยงตนเองให้อยู่เป็นสุข สุขีอัตนังปริหารตุ เลี้ยงบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรลูกจ้างที่มาอยู่ด้วย ให้เขาอิ่มหนำสำราญใช้แรงกายเขาให้อยู่เป็นสุข หลังจากนั้นสอนให้รู้จักเสียภาษีแก่ประเทศชาติ ได้บุญนี้นั่นก็ได้เสียภาษีเยซูลี่ภาษีอะไรใดผู้ใดมีก็ได้ ปัญจพลีกตาโหติท่านจงทำพลีกรรมห้าประการ ราชพลีสงเคราะห์พระราชาแว่นแคว้นแผ่นดินเสียภาษีผดุงรัฐบำรุงและแว่นแคว้นจะได้อยู่ด้วยกัน คนจนๆจะได้มีส่วนได้รับ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าญาติพี สงเคราะห์ญาติตนเองพี่น้อง ได้อยู่ได้อาศัยหันหน้ามาไพ่เพิงเดือดร้อนก็ยิบยืนให้กัน บอกมันมวนให้บ่แม่นหาบาทไปเอามาใส่คอยสิบเด้อบ่แม่นเด้ ต่อมาปุพพเปตพี ทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปที่มีบุญคุณแก่เรา นี่ อติถิพลี ตรงนี้ไม่รู้ว่าแปลผิดหรือแปลถูกบอกว่าติถิพลี อะนี่แปลว่าไม่ ติถิทิถีแปลว่าวัน วันที่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้อะไรเกิดขึ้นวันฉุกเฉินน่าจะแปลว่าอย่างนั้นเอาไว้แน่อ้อเหาะขอดอมป้อมไว้หันเทื่อเจ็บหัวปวดท้องปวดแขวปวดข้างเทื่อเป็นจังสั้นจังสี่กับใบออกมาโลด นี่พระพุทธเจ้าท่านฉลาดมากท่านสอนไว้ สอนให้หาสอนให้ใส่สอนให้กินเป็น ต่อมาก็มีอีกคำว่าโสถิงอัตนังกโรติกระทำความปลอดภัยให้แก่ตนเองบ้าง เอาไปฝากธนาคารไว้นี่เธอมันเป็นจังสันจังสี่งับแงบมามือแรงนี้ก็สิได้พ่อซื้อกะโลงน้ำเพลิน สุดท้าย ประดิษฐานทักขิณาทานอันสูงส่งไว้ในหมู่สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีล อันจะเป็นไปประโยชน์เบื้องสูงยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปเกื้อกูลแก่สวรรค์